ครับผมสวัสดีครับก็นะครับคลิปนี้นะครับเป็นวิธีการทำกำไรจากอีเวนต์เหตุการณ์ที่มีความสำคัญนะครับเมื่อวานนะครับ หรือว่าข่าวล่าสุดเนี่ยหลายคนน่าจะเห็นข่าวที่ดังที่สุดของเมื่อวานนะนั่นคือเครื่องบินตกนะครับเครื่องบินโบอิ้งตกนะส่วนข่าวเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวลอง search ดูก็ได้ search Google เนี่ยเครื่องบินตกนะครับหรือไม่เดี๋ยวก็ดูข่าววันนี้ก็จะมีข่าวเต็มไปหมดเลย นะแต่ประเด็นสำคัญคือ นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับที่เครื่องบินตกด้วยเนาะแต่ว่าเหตุที่ผมต้องการยกขึ้นมาเนี่ยอยากให้ทุกคนเขาเรียกว่า ลองดูว่าเหตุการณ์เนี้ยมันสามารถทำยังไงได้บ้างถ้าพูดถึงในด้านของการลงทุนหุ้น นะครับผมแต่ว่าผมไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเครื่องบินตกแล้วก็ <laughs> เอาเขามาเล่นไม่ใช่นะอันนี้ขออนุญาตแจ้งนะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะแต่ว่านะผมอยากให้ทุกคนดูว่าเหตุการณ์นี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับโอเคเราดูนะเครื่องบินตก นะครับเนื้อข่าวเป็นยังไงลอง search ดูยังไงก็มี นะแต่ประเด็นก็คือว่า เครื่องบินตกเนี่ยมันคืออะไรมันคือการทำกำไรจากเหตุการณ์ได้การทำกำไรมีทั้งหมด4รูปแบบนะเหมือนที่ผมเคยเล่าไปหน้าแฟนเพจศาสตร์เทรดหุ้นจักรพรรดินะลองเข้าไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับการทำกำไรมีทั้งหมด4รูปแบบนะมีทางด้านของ fundamental technical event analysis และก็ psychology analysis นะครับอันนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะในคลิปลองไปดูย้อนหลังเถอะไม่งั้นก็ดูในคลิปล่าสุดของผมเนี่ยที่เป็นเรื่องของการเลือกตั้ง ไหนอยู่ไหนคลิปนี้ก็ผมก็มีเล่าเรื่องของ4วิธีการทำกำไรจากเหตุการณ์นะลองไปดูกันแล้วกันนะใครยังไม่ดูนะแต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังถึงอีเวนต์นี้ก่อนอีเวนต์เครื่องบินตกเนี่ยนะครับมันเกี่ยวอะไรกับหุ้นตัวไหนบ้าง นะอันนี้ต้องบอกเลยว่า โบอิ้งบริษัทโบอิ้งเนี่ยนะครับก็คือเอาพูดง่ายๆว่าเครื่องบินทุกลำแทบจะทั่วโลกเนี่ยผลิตมาจากบริษัทโบอิ้งหมดเลย นะฉะนั้นเครื่องบินตกเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ นะลองอ่านดูแล้วกันนะแต่เป็นรุ่นใหม่ของบริษัทโบอิ้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีผลกระทบทันทีกับบริษัทโบอิ้งทันทีเลย อย่างเช่นเมื่อคืนผมสอนคลาส1รุ่น5ก็มีเรื่องของตลาดอเมริกาด้วยใช่ไหมผมก็เปิดให้ดู นี่คือหุ้นของโบอิ้งนะวิธีการดูกราฟหุ้นต่างประเทศผมก็มี เล่าให้ฟังแล้วหน้าแฟนเพจลองไปดูนะน่าจะอยู่ในคลิปนี้ก็ได้เนี่ยคลิปเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการในการดูกราฟหุ้นต่างประเทศลองเข้าไปดูก็แล้วกัน นะคลิปนี้นะครับหรือไม่ก็เนี่ยลองเข้าไปดูเถอะนะวิธีการใช้เอาเป็นว่าถ้าใครหาไม่เจอก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะให้ นะแต่ให้ดูก่อนนะตอนเมื่อคืนเนี่ยตอนตลาดเปิดเนี่ยโอ้หุ้นวูบลงมานี่เลย วูบลงมาข้างล่างนี่เลยนะ จาก 428 นะถ้าจำไม่ผิด4นะถูกต้อง 400เนี่ยประมาณ 424 เนี่ยตกลงมาเหลือ 377ละตกไปโหกี่เหรียญถูกไหม นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องดูว่าอันเนี้ยมันคืออะไร ฟังให้ดีนะอันเนี้ยคืออะไร นะให้เราย้อนกลับไปดูปัจจุบันเอ้ยมันคืออะไร Boeing นะครับ BA ถ้าเป็น BA ในไทยผมไม่รู้บริษัทอะไรนะแต่ถ้าพิมพ์ในหุ้นต่างประเทศ BA เนี่ยคือหุ้นเกี่ยวกับ Boeing ยกตัวอย่างเช่นจีนซื้อ Boeing แบบเหมา100 คันสมมุตินะหุ้นก็จะขึ้นเราก็มาสามารถมาใช้จุดนี้เก็งกำไรได้ นะเพราะ Boeing เนี่ยจุดเนี้ยที่ราคาร่วงลงมาเนี่ยมันคือเหตุการณ์ไงเหตุการณ์ที่เครื่องบินตก นะซึ่งมีผลกระทบทันทีกับบริษัทโดยตรงเห็นไหม ตกวันฮิตตลาดเปิดเมื่อคืน 2 ทุ่มครึ่งตลาดอเมริกาเปิด 2 ทุ่มครึ่งปุ๊บตกเลยทันที ทีนี้ประเด็นคือถามว่าเครื่องบินตกเนี่ยแล้วถามว่าบริษัท Boeing จะเจ๊งไหมล่ะเขาจะเลิกผลิตเครื่องบินไหม หรือเครือการบินต่างๆเขาจะไปซื้อที่อื่นไหมล่ะเพราะที่อื่นไม่มีขายมีที่เดียวคือ Boeing ไง นะฉะนั้นแล้วเนี่ย Boeing ยังไงก็ไม่เจ๊งแค่ได้รับเหตุการณ์ได้รับอีเวนต์ผลกระทบณตอนนั้นเท่านั้นเองประเด็นสำคัญก็คือเราสามารถใช้จุดนี้ในการซื้อหุ้น Boeing ได้ในราคาที่ถูกกว่าคนอื่น นะแน่นอนว่าไอตอนที่เกิดอีเวนต์มันต้องลงทันทีเราจะอาจจะซื้อเลยหรือรอสักระยะหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่เพราะแล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันขนาดไหนบ้างยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์สำคัญในประเทศไทยรอบแล้วเห็นไหมก็ลง 4-5 วันแล้วก็เด้งขึ้นเลยอันนั้นเหตุการณ์ที่คนไทยสูญเสียทั้งประเทศนะถ้าใครจำได้ นะ แต่อันเนี้ยก็เป็นแค่เหตุการณ์ชั่วคราวไงฉะนั้นก็คือเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นดีราคาถูกดูนะถ้าผมดูดวงตาดาวเทียมเนี่ย แน่นอนเนี่ยดูสิ หุ้นโบอิ้งเติบโตตลอดเห็นไหมเติบโตตลอดเลย เพราะอะไรเพราะเครื่องบินยังไงเขาก็ซื้อกัน นะ แล้วที่สำคัญคือหุ้นโบอิ้งเนี่ยนะผมบอกเทคนิคให้เลยคือให้เราใช้ข่าวในการทำกำไรจะใช้สูงทุกครั้งที่ราคาวิ่งเนี่ยเกิดจากเศรษฐกิจหมดเลยหรือว่าเกิดจากการซื้อเครื่องบินทั้งหมดเลย นะบางทีเศรษฐกิจอเมริกาดีปุ๊บเนี่ยเขามีตังค์ซื้อเครื่องบินกันเขาพูดถึงว่าพวก private jet พวกอะไรนะ ราคาหุ้นก็ขึ้นนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกหุ้นพวกนี้จะมากับเศรษฐกิจนะหรือแม้แต่กระทั่ง Priceline ที่เป็นบริษัทแม่ของ Agoda ที่เป็นหุ้นในอเมริกา PCLN เนี่ย ถ้าเศรษฐกิจดีราคาก็ขึ้นเพราะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้เป็นเรื่องของหุ้นอเมริกาแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังสื่อคือไม่ว่าข่าวเนี้ยเราต้องดูว่ามีผลกระทบกับอะไรถ้าเราเล่นหุ้นไทยเราก็ไปประยุกต์ใช้กับหุ้นไทยได้แล้วแต่ว่าบริษัทไหนที่มีความเกี่ยวข้องตรงๆในไทย แต่เนี้ยมีความเกี่ยวข้องตรงๆกับหุ้นอเมริกาที่ชื่อว่าหุ้น Boeing นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ผมก็ ยกตัวอย่างนี้ไปเลยนะมันสามารถ adapt ใช้ในตลาดไทยก็ได้แต่ให้เราดูว่าอีเวนต์นั้นคืออีเวนต์อะไร นะอีเวนต์นั้นเกิดแค่ชั่วคราวไหมและบริษัทนั้นดีหรือไม่นะถ้าอีเวนต์ไปเกิดกับบริษัทที่เป็นหุ้นปั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่สนใจเข้าใจไหมแต่นี่เป็นหุ้น Boeing เลยซึ่งเป็นบริษัทเดียว ที่เอาพูดง่ายๆว่าเป็นบริษัทที่ <coughs> เหมือน AOT อ่ะ เหมือน AOT อ่ะมันจะมีลักษณะพิเศษแค่มีได้แค่ตัวเดียวเป็นต้นอย่างเงี้ย โบอิ้งก็เหมือนกัน นะเนี่ยยกตัวอย่างเช่น AOT เห็นไหมมีลักษณะพิเศษเดียวนะครับนะอันนี้ผมก็แชร์ให้ฟังสำหรับ การใช้อีเวนต์นะและใครต้องการศึกษาหุ้นอเมริกาเพิ่มเติมสามารถที่จะไปเรียนคลาส12 เพิ่มก็ได้วันนี้ก็มีเรียน 2 ทุ่มครึ่งยังเรียนสดอยู่นะเพราะว่าอัปเดตเพิ่มเนื้อหาอีก10 กว่าตอน นะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปเรียนก็สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ไปได้นะ หนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่ตัวเดียวกับอีบุ๊กนะอีบุ๊กเนี่ยจะเป็นแค่ครึ่งเล่มพูดตรงๆนะแต่อีกครึ่งเล่มเนี่ยจะเป็นเรื่องของหุ้นอเมริกาเช่นเว็บไซต์ข่าวสำคัญต่างๆในการดูหุ้นอเมริกาดูตรงไหนบ้างเว็บไซต์ในการดูตัวหุ้นว่าวันนั้นมีหุ้นอะไรบ้างก็อยู่ในเล่มนี้ นะแต่จะไม่ลึกเท่าคลาส12อันนี้เป็นคลาสเรียนนะส่วนนี้เป็นหนังสือ นะครับหนังสือก็ยังสั่งเป็น pre-order ได้อยู่นะเล่มละ 1,000 บาทเหลือ850 บาท นะครับแต่ถ้าสั่ง2เล่มก็สามารถที่จะเข้ากลุ่ม Facebook ได้ฟรีซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีอีบุ๊กที่สามารถโหลดไปอ่านได้เลยทั้ง2เล่ม นะย้ำอีกครั้งว่าคนที่ซื้อ2เล่มเท่านั้นนะจะได้เข้ากลุ่มนะและกลุ่มนั้นก็จะมีไลฟ์อัปเดตให้ด้วยแล้วก็สามารถถามตอบได้ด้วยเช่นอ่านหนังสือไม่เข้าใจตรงไหนไปถามในกลุ่มผมเข้าไปตอบ นะครับก็อันนี้ลองดูนะส่วนใครที่เป็นมือใหม่ให้ไปดูสอนหุ้นมือใหม่ฟรีก่อนนะครับและ พวกคลิปนะวิธีการใช้กราฟต่างๆก็เข้าไปดูนะอย่างเช่นคลิปนี้เรื่องของอีเวนต์เรื่องของเทคนิควิเคราะห์เหตุการณ์ทำยังไงนะครับนะอ่ะลองไปดูแล้วกันที่แฟนเพจศาสตร์หุ้นจักรพรรดิแล้วก็กดที่วิดีโอมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับส่วนถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ถ้ากดแชร์ก็ได้ผมไม่ว่า <laughs> ผมไม่ว่านะ <laughs> ผมไม่ว่ากดได้เลยไม่ต้องขอด้วย สวัสดีครับเดี๋ยวเราพบกันวันนี้อาจจะมีไลฟ์หน้าแฟนเพจนะลองติดตามดู ครับผมขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ประโยชน์นะถ้ามีคำถามก็พิมพ์คำถามไว้ขอบคุณครับสวัสดีครับ